การให้ประชาชนมีน้ำใช้ในการทำนาเพื่อจะได้มีข้าวมาเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเป็นนโยบายของรัฐบาลน่ะเขาหวังดีอ่ะแต่เขาก็คำนวณผิดไม่คิดว่าพายุมันจะเข้ามาตามที่กรมอุตุ ได้แจ้งไว้ เขาไม่เชื่อกรมอุตุไง แต่ก็ยังปากดีอยู่นั่นแหละอามาแกล้งอามาแกล้งเขื่อนใหญ่ๆสองเขื่อนนี่แหละตัวดีด่ากันใหญ่เลยนะคะ ขนาดมันเป็นการบริหารงานของรัฐบาลนี้แท้ๆนะก็ยังไม่วายไปโทษคนอื่นคุณผู้ฟัง อ่ะนะคะ เรื่องนี้เขาบอกว่าเนี่ยจะไปขอร้องไม่ให้เวียดนามนะคะกดราคาข้าวลงมา เพราะเดี๋ยวจะทำให้ข้าวไทยนี่ขายยากขึ้นเขาว่าอย่างนั้นคุณทักษิณนะ ก็จะดูเวียดนามนะคะเวียดนามคงจะกลัวนะเขาคงจะไม่กดราคาลงอีกเขาคงจะขายข้าวแพงแข่งกับคนไทยหรอมั้งนะคะก็จะช่วยคนไทย <laughs> อ่ะ ทีนี้มาต่อข่าวนี้ที่หนูปาปักจูได้พูดค้างไว้นะคะว่าคิดช้าไปหรือเปล่านะคะหรือว่าไปก๊อปปี้ใครมานะคะใครที่เป็นแฟนคลับพรรคประชาธิปัตย์อย่าโกรธหนูปาปักจูนะ เพราะถ้าเกิดชั่วโมงนี้มีการเลือกตั้งหนูปาปักจูก็ยังต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์อยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะมันมีสองพรรคนี้เท่านั้นเองตอนนี้ก็มีเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์อ่ะ ถึงจะไม่ชอบแต่ก็ต้องเลือกไง เพราะเราเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมเราไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่งที่บริหารงานมีแต่ความลับความลับแม้แต่ผลงาน1 ปีก็ไม่ยอมแถลงเป็นความลับ ขายข้าว G2G ก็เป็นความลับ ขายปาล์มดิบก็เป็นความลับ ทำอะไรก็ลับหมดเลยลับลับ ลับลับล่อล่อ เราเป็นคนเปิดเผยเราเป็นคนตรงไปตรงมาเราไม่ชอบอะไรที่ลับลับล่อล่อ ประชาธิปัตย์งัดแผนโลกล้อมรัฐบาลแก้เกมเดินสายพบแบรอนันต์แฉความจริงก็อย่างที่หนูปาบอกอยู่ได้พูดไว้นะคะ ถ้าข่าวลือเป็นจริงนะพรรคประชาธิปัตย์ว่าคุณแบรกับคุณอนันต์เนี่ยได้รับค่าจ้างที่มาคุยในสภาปฏิรูปการเมืองอ่ะเป็นเงินมหาศาลเนี่ยเขาจะฟังคุณเหรอ คุณมีเงินไปให้เขาไหมล่ะ <laughs> จ้างเขาฟังไหม <laughs> นะเอาที่พูดเนี่ยคือกระท้อนจะหวานก็ต้องทุบหน่อยนะคะอย่างเราต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์แสดงอะไรออกมาให้มัน action ออกมาให้มันชัดเจนหน่อยเราก็ต้องมีทั้งทุบทั้งตีหน่อยละ <laughs> คืออยากจะให้สู้อ่ะอยากจะให้ต่อสู้กันนะคะที่พูดมาทั้งหมดคือต้องการให้ลุกขึ้นมาต่อสู้กันอย่างชัดเจนอย่างเข้มแข็ง ไม่ใช่แข่งกักแทงกักไม่ดีนะเหมือนบางพรรคก็ชอบแทงกัก คิดเสมอว่าจะได้ร่วมรัฐบาลนะ ประชาธิปัตย์ใช้แผนเกลือจิ้มเกลือแก้เกมโลกล้อมรัฐบาลเดินสายพบโทนี่แบลร์แล้วก็โคฟี่อนันต์นะคะแจ้งความจริงกฎหมายนิรโทษกรรมกับสภาปฏิรูปชี้เป็นกฎหมายที่องค์กรระหว่างประเทศฟันธงว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงพร้อมร่อนจดหมายถึง UN Human Rights Watch นะคะแปลรายงานคอป.กับกสม.ฟ้องชาวโลกรัฐบาลไม่ปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชนเมินนิติรัฐนิติธรรมยันมีคนได้ประโยชน์จากกฎหมายนิรโทษแค่167คนองอาจห่วงรัฐปิดปากวัน วันถกงบปี 2557 เพราะกลัวถูกลากไส้ชี้กฎหมายนิรโทษกรรมหมกเม็ดขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 30 นายชวนนท์อินทรโกมารสุดนะคะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการนิรโทษกรรมและก็การจัดเวทีสภาปฏิรูปการเมืองของรัฐบาลบอกว่าเป็นเพียงเวทีลดความกดดันจากการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเท่านั้นการเดินสายเป็นเพียงละครทางการเมือง มาสนับสนุนแผนการของรัฐบาลที่จะล้างผิดจึงขอเรียนไปยังทุกท่านที่ได้รับเชิญว่ากำลังตกเป็นเครื่องมือรัฐบาลที่ ล้างผิดคนฆ่าคนเผาคนหมิ่นสถาบันจึงขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองทุกท่านนะคะที่กระโจนไปร่วมให้คำนึงว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการ ผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมทางอ้อม ที่รัฐบาลบอกจะช่วยคนเป็นพันเป็นหมื่นนั้นโกหกเนื่องจากคนที่ถูกดำเนินคดีมีเพียง 1,800 คนสิ้นสุดคดีแล้ว 1,644 คนติดคุก 5 คนกำลังพิจารณาคดีอีก 150 คดี ผู้ถูกคุมขังเพียง 13 คนส่วนคนหมิ่นสถาบันมี 12 คนรวมมีผู้ถูกคุมขังอยู่ 30 คนและอยู่ระหว่างต่อสู้คดีอีก 137 คน รวมถึงแกนนำแดงและก็พันตำรวจโททักษิณชินวัตรซึ่งแกนนำรู้ดีว่าไม่มีทางพ้นข้อกล่าวหาก่อการร้ายจึงพยายามผลักดันกฎหมายนี้ซึ่งจะมีผู้ได้ประโยชน์เพียงแค่167 คนเท่านั้น แต่ว่าณัฐวุฒิบอกว่าได้ประโยชน์เป็นหมื่น หมื่นไหนวะ หมื่นไหนมัตตมุต มัตตมุตอะมัตตมุตหมื่นไหนอะ นายชวนนท์ยังกล่าวอีกว่าแนวทางการปฏิรูปที่แท้จริงมีข้อเสนอจากข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่ระบุชัดว่าการนิรโทษกรรมให้กับคนฆ่าโดยไม่ค้นหาความจริงเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงรวมถึงรายงานของ Human Rights Watch นะคะที่ระบุบอกว่าเป็นโศกนาฏกรรมทับซ้อนในประเทศไทยยอมรับไม่ได้เด็ดขาดที่จะมีการยกเลิกความผิดให้คนที่ลั่นไกยิงประชาชนสร้างความเสียหายผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมยังไม่รวมข้อเสนอของคอป.ที่รัฐไม่เคยตอบรับนี่คุณผู้ฟังมีคนเขาวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นคอป.คอไหนก็ตามนะคะที่เขาตั้งขึ้นมาและไม่ได้ตั้งขึ้นมาทั้งนักวิชาการอิสระที่เขาออกมาวิเคราะห์ แล้วก็เสนออ่ะแต่รัฐบาลไม่เคยรับเลยนะคะแม้แต่คอป.เองเนี่ยรับเอาไปข้อเดียวก็คือข้อคืนเงิน เขาเรียกว่าข้อ เขาเรียกว่า ต้องมีการ เยียวยารับข้อเดียวคอป.เขาเสนอต้องมีการเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเยียวยาเท่าไหร่แต่รัฐบาลรีบกระโดดงับเลยว่าให้ไปเลยศพละ7,700,000 บาท แต่บางคนยังไม่ได้นะคะพวกคนจรจัดตามสนามหลวงไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะก็เข้าร่วมด้วยเพราะกินข้าวฟรีไงตายก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าญาติพี่น้องอยู่ไหนก็ไม่ทราบนะคะเสร็จเกินนำ อันนี้พูดตามข่าวนะเขามีข่าวงั้นจริงๆนะคะหนูปาอยู่ไม่ได้หาเรื่องนะไม่ได้กล่าวหานะคะ นี่แหละนะคะทางคอป.เขาเสนอบอกว่าต้องมีการเยียวยา ของประชาชนให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบ แล้วคนที่ถูก บ้านที่ถูกไฟไหม้ล่ะห้างสรรพสินค้าร้านค้าต่างๆล่ะให้เขาเท่าไหร่เขาพอยาไส้ไหม เห็นไหมคะมีการอมเงินคนตายด้วยคุณผู้ฟังแม่มันสะใจดีแท้นะคะเอาอีกไหมล่ะ <laughs> เห็นไหมคอปเสนอนะคะเสนอตั้งหลายข้อแต่เอาข้อเดียวคือข้อให้เงินน่ะ มีส่วนได้กินด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะคือให้เงินน่ะแต่ว่าอย่างอื่นไม่เอา คือไม่ว่าจะคอปคอไหนก็ตามนะคะเสนอมาเนี่ยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเอากองไว้ก่อน กองไว้ แต่พอตัวเองจะออกพรบนิรโทษกรรมเพื่อให้ล้างผิดให้คนทำผิดเนี่ย ไปเชิญคนนั้นคนนี้มาไปจ้างเข้ามา อย่างโทนี่แบร์อย่างเงี้ยอย่างโคฟี่อันนันอย่างเงี้ยไปจ้างเข้ามาต้องเสียค่าเครื่องบินเสียอะไรต่อมีอะไรไปจ้างเข้ามา ทำไมไอ้คอปอะไรที่เขาเสนอเข้าไปทำไมไม่เอามาพิจารณาทำไมไม่เอามาแล้วคุณไปเอาฝรั่งหัวแดงมาทำไมอ่ะ หรือว่างบประมาณค่าจ้างนี่มันมีตังทอนด้วยหรือเปล่าสงสัยนะไม่ได้กล่าวหานะคะสงสัย คนในประเทศไทยมีคณะอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดที่คุณตั้งขึ้นมาบ้างไม่ได้ตั้งบ้างนะคะรัฐบาลก่อนตั้งไว้มารัฐบาลคุณตั้งขึ้นมาอีกเสนออะไรต่อมีอะไรคุณก็ยังไม่เอามา คิดมาปฏิบัติ แต่พอจะเอาผลประโยชน์เข้าตัวจะนิรโทษกรรมให้คนทำผิดซึ่งคงไม่ใช่อภิสิทธิ์กับม้ากับมั้งไม่ใช่อภิสิทธิ์กับสุเทพละมั้ง <laughs> คุณคงไม่มีน้ำใจกับเขาสองนั้น พอพูดบอกว่าเนี่ยเห็นใจคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพก็เลยต้องอันนิรโทษกรรม คุณสุเทพกับคุณอภิสิทธิ์เขาไม่ยอมหรอกเพราะว่าคนเสื้อแดงก็ยังตราหน้าเขาอยู่ว่าเป็นฆาตกรฆ่าคนน่ะ เขาก็บอกเขาไม่เอานิรโทษกรรมอ่ะมันต้องมาเคลียร์กันในกระบวนการยุติธรรม เขาจะได้เคลียร์ตัวเองเขาจะได้เป็นผู้บริสุทธิ์ ไปกล่าวหาเขาแล้วไม่มีการเคลียร์อย่างนี้จะมาให้อภัยให้อภัยแต่ไม่มีการเคลียร์กันน่ะมันไม่ได้นะตราบาปมันก็ยังติดตัวอยู่ ทีนี้ไปจ้างคนนู้นจ้างคนนี้ไปเอามาคุยทำสากกระเบืออะไรไอ้คณะกรรมการเก่าๆที่คุณตั้งขึ้นมาทำไมไม่เอาคำเสนอข้อเสนอของเขามาปฏิบัติบ้างถ้าคุณทำตั้งแต่ตั้งกันโน้นน่ะป่านกันนี้น่ะมันก็ดีขึ้นแล้ว แต่ไม่ทำเพราะว่าคนหนังไกลยังไม่อยากกลับตอนนั้น <laughs> อยากกลับตอนนี้ ดังนั้นนะคะพรรคจะเดินสายชี้แจงความจริงที่เกิดขึ้นโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มอบหมายให้นายกสิทธิ์พิรมนายกรจาติกวณิชนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์นายเกียรติ สิทธีอมรนะคะและก็ตนร่วมกันเป็นคณะทำงานทำจดหมายเปิดผนึกถึงองค์กรภาคประชาชนสมาคมผู้สื่อข่าวและก็หน่วยงานระหว่างประเทศเพื่อให้ทราบความจริงว่ารัฐบาลกำลังใช้อำนาจรัฐในทางที่มิชอบแม้แต่องค์กรระดับโลกก็คัดค้านจะมีการขอเข้าพบนายโทนี่แบลร์นะคะอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษและก็นายโคฟี่อันนันนะคะอดีตเลขาธิการสหประชาชาติเมื่อเดินทางมาประเทศไทยโอ้ ให้เขาเดินทางมาก่อนแล้วไปขอคุยเหรอ เขาคงฟังอ่ะนะ จ่ายตังค์เขาดีก็อาจจะฟัง <laughs> เพื่อชี้แจงความจริงไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือหรือว่าตรายางให้กับกฎหมายล้างผิดของรัฐบาล แล้วก็จะเชิญตัวแทนสถานทูตในประเทศไทยมารับฟังความเห็นจากฝ่ายต่างๆในกรณีนี้ด้วย นอกจากนี้พรรคจะส่งจดหมายไปยังสหประชาชาติและก็สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติให้ร่วมให้ช่วยกันยับยั้งการกระทำของรัฐบาลโดยจะมีการแปลรายงานข้อสรุปของคอป.และก็กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะทั้งนี้นายโคฟี่อันนันเคยมาประเทศไทยแล้วแล้วก็เสนอให้รัฐบาลทำตามคอป.พร้อมกับเสนอให้อดีตนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเสียสละ แต่รัฐบาลพยายามออกกฎหมายล้างผิดใช้โลกมาล้อมประเทศจึงขอบอกว่า เราจะใช้โลกล้อมรัฐบาลด้วยเช่นกันซึ่งประเทศที่มีมาตรฐานเขาทราบดีว่าควรจะล้อมประเทศไทยหรือว่าล้อมรัฐบาลไทยและขอยืนยันว่าเราทำเพื่อรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและระบบนิติรัฐนิติธรรมเขาว่าอย่างนั้นนะคะ นี่เหมือนกับก๊อปปี้เอาของใครนะติ๊กตอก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 นะคะโลกล้อมประเทศ คุณทักษิณเขาก็เดินสายนะคะใช้โลกล้อมประเทศไทยนะคะล้อมประเทศไทยนะคะโดยการให้สำนักข่าวต่างๆที่เขาสามารถที่จะคุยกันได้รู้เรื่องนะให้เขียนข่าวออกมาลักษณะนี้นะให้เขียนแบบนี้นะให้เขียนอย่างนั้นนะให้เขียนยังไงก็ได้ให้เขาดูดีแล้วประเทศไทยดูแย่ๆอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจผิดเพื่อจะสร้างอะไรต่อมีอะไรเขาเรียกว่าคุณทักษิณก็เดินสายเอาโลกล้อมประเทศไทยเหมือนกัน แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินสายเอาโลกล้อมรัฐบาล มีคนทำอยู่มั้งนะคะ <laughs> แหมนะคะเอาหน้าคุณผู้ฟังจำคำพูดหนูปาบอกจูไว้นะว่าวันหนึ่งนะคะคนที่มีอำนาจถ้าหมดอำนาจเมื่อไหร่เราจะเห็นจิ้งจกตุ๊กแกเราจะเห็นพวกนี้นะมันกระสับกระส่ายมันจะดิ้นรนที่รุนทุรายมันจะต้องพูดปากกล้าขาสั่นดิกๆๆว่าอุ้ยฉันน่ะเป็น spy นะฉันคอยรายงานนะฉันอย่างงู้นอย่างนี้ฉันต้องทนอยู่เพราะความจำใจนะฉันอย่างนี้นะเราจะเห็นพวกนี้เยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ฟัง แต่พวกแกนนำสุดโต่งเนี่ยก็เรียกว่าหนีหัวซุกหัวซุน แต่ถ้าพวกไม่ติดสุดโต่งนี่ก็จะอุ้ยแก้ตัวเป็นพันละวันแหละแต่คอยดูนะคุณผู้ฟังไม่นานหรอกนะคะ คนเรานะคะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีอำนาจเสื่อมอำนาจเพราะฉะนั้นนะคะคนที่มีอำนาจถ้าทำอะไรที่รู้แก่อำนาจนะคะเวลาคุณหมดอำนาจจริงๆเนี่ยลำบากนะแล้วจะไปร้องขอความเป็นธรรมจากใครเนี่ยคุณไปทำอะไรใครไว้เนี่ยมันลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะคอยดู นะคอยดูว่า อนาคต คนเสื่อมลาภเสื่อมยศเสื่อมอำนาจจะเป็นยังไง มาฟังเรื่องนี้นะคะนี่เป็นบทความของคุณสารส้มในหน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้านะคะกวนน้ำให้ใส คุณสารส้มก็เขียนบทความมาไว้ในหน้าหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับเช้าวันจันทร์ที่12สิงหาคมนะคะก็บอกว่ายิ่งอัปลักษณ์นะเขาเขียนว่ายิ่งแล้วก็วงเล็บอัปลักษณ์กับกระจกวิเศษของแม่มด นะคะ มาฟังเขาดูซิว่าเขาหมายถึงอะไรหนูปาปักจูก็ยังไม่ได้อ่านนะคะว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าเห็นหัวข้อแล้วก็น่าสนใจ รัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังจะใช้งานนายโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษและก็นายโคฟี่อันนันนะคะอดีตเลขาธิการสหประชาชาติมาเข้าฉากปฏิรูปการเมืองสร้างความปรองดองในสังคมไทยเพื่ออำพรางอาชญากรรมทางการเมืองของตนในการข่มขืนสิทธิมนุษยชนของผู้รับผลกระทบจากการยัดเยียดกฎหมายนิรโทษกรรมล้างผิด หนึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีไม่มีความจริงใจที่จะรับฟังแล้วก็แก้ปัญหาความขัดแย้งโดยเฉพาะเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมล้างผิดอย่างแท้จริงเลยปากบอกให้ทุกฝ่ายเข้าไปพูดคุยกันในสภาเพื่อหาทางออกร่วมกันแต่เมื่อกฎหมายนิรโทษกรรมเข้าสู่สภาจริงๆนางสาวยิ่งลักษณ์กลับไม่อยู่ร่วมประชุมเลยแม้แต่นาทีเดียว เซ็นชื่อแล้วก็ออกแจ้นออกไปจากสภาก่อนจะเริ่มต้นประชุมสภาเสียอีกนะคะแกออกไปก่อนจะเริ่มต้นประชุมสภา5 นาทีแกออกไปแล้ว แกไปเที่ยวนั่งรถไฟเหาะตีลังกาไม่ใช่ไปนั่งรถไฟป้อนหญ้าวัวดูช้างยืนถ่ายรูปกับป้ายช้างป่ากระทิง เสียงของผู้แทนราษฎรในสภาไม่ได้รับเกียรติรับฟังจากนายกซ้ำลิ่วล้ออย่างรวบรัดตัดตอนการประชุมสภาชิงปิดการอภิปรายรีบลงมติเสียงข้างมากลากไปคุณผู้ฟังการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะคุณผู้ฟังไม่ว่าจากการอภิปรายในวาระอะไรก็ตามถ้าระหว่างมีการอภิปรายอยู่เนี่ยคุณจะปิดประชุมสภาไม่ได้ คุณจะสั่งปิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเขายังอภิปรายไม่จบเลย แต่คนอภิปรายยอมเว้ยเฮ้ยใครรู้เปล่าว่ากำลังอภิปรายอยู่แล้วสั่งปิดประชุมสภาคุณณัฐวุฒิใสเกื้อ พอเขาเสนอบอกให้ปิดประชุมสภาให้ปิดไปเลย คุณณัฐวุฒิบอกโอเคเขาบอกโอเคโอเคดูสิคุณผู้ฟังนี่แหละนะฮะคือความเหลวแหลกนะฮะ แล้วก็เสียงคัดค้านของคนไทยนอกสภาก็ไม่ยอมรับฟังประกาศพรบความมั่นคงเหยียบเอาไว้เสียงของญาติคนตายเสียงของคนที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนก็ไม่รับฟังแม้แต่เสียงของคนเสื้อแดงเองก็ไม่ฟังนะคะแต่วันนี้นายกยิ่งลักษณ์กลับจะแจ้นไปหาคนต่างชาติให้มาช่วยเสนอแนะทางออกของประเทศไทยสองพฤติกรรมของนายกยิ่งลักษณ์ในครั้งนี้ไม่ต่างกับพฤติกรรมปาฐกถาที่มองโกเลีย ครั้งนั้นเที่ยวไปใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยกระทั่งถูกเหน็บแนมว่าปาฐกถาขายชาติแกไม่รู้เรื่องเหรอว่าแกเขาเขียนให้แกอ่าน <laughs> แกแบบแกเหมือนเด็กอะเนาะแกแบบไร้เดียงสาน่ารักดีนะคะมีนายกรัฐมนตรีที่ไร้เดียงสาก็น่ารักดีออกสวยด้วยนะครั้งนี้เที่ยวไปเร่เชิญต่างชาติเข้ามากำหนดอนาคตของประเทศไทยในขณะที่ตนเป็นรัฐบาลอยู่เองกลับ ไม่ยอมฟังเสียงของเพื่อนร่วมชาติ ไม่อนาทรร้อนใจกับปัญหาความทุกข์ร้อนสารพันของคนในชาติแต่ยังมุ่งแต่จะแก้ปัญหาส่วนตัวของพี่ชายที่ทุจริตโกงกินแผ่นดิน 3อันนี้บทความคุณสิริอัญญานะเดี๋ยวก่อน คุณสารส้มนะคะคุณสารส้มนะไม่ใช่หนุ่มปาบักจูพูดเองนะ 3หากรัฐบาลยิ่งลักษณ์จริงใจกับการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทยไม่จำเป็นจะต้องสิ้นเปลืองเงินทองเปลืองเวลาเที่ยวไปรบกวนถามชาวโลกเขา แต่ดำเนินการตามนโยบายที่รัฐบาลตนประกาศไว้ต่อรัฐสภาว่าจะสนับสนุนการทำงานของคอป.เมื่อคอป.มีรายงานฉบับสมบูรณ์ออกมาแล้วก็ควรจะเดินตามข้อเสนอดังกล่าวมิใช่เพิกเฉยแล้วก็ทำลายปล่อยลิ่วล้อออกมาถล่มคอป.เพียงเพราะความจริงที่คอป.ค้นพบและก็นำเสนอไว้นั้นมันลากไส้ความชั่วร้ายของขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองเมื่อช่วงปี 2553 ก็คือช่วงนปช.ชุมนุมนะคะเพราะ ฉบับสมบูรณ์นะคะรายงานฉบับสมบูรณ์ของคอป.เนี่ย มันมีทั้งคนผิดคนถูกเสื้อแดงทำผิด การชุมนุมที่ผิดกฎหมายเพราะว่าไปละเมิดสิทธิมนุษยชนไอเนี้ยเขาแถลงออกมาหมดเลยนะคะอันนี้ไม่เอาเพราะมีตัวเองผิดด้วยไม่เอา สะท้อนภาพอัปลักษณ์ของขบวนการระบอบทักษิณที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่พร้อมรับความจริง 4 นะคะในความเป็นจริงการทำงานของคอป.นั้นได้มีการประสานความร่วมมือจากองค์กรภาคส่วนต่างๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะนี่เห็นไหมไม่ว่าจะเป็นเอกอัครราชทูตสวิตเซอร์แลนด์ประจำประเทศไทยคือเขา จะมีการประสานไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะประเทศต่างๆที่ตามสถานเอกอัครราชทูตในประเทศไทย นอกจากนี้นะคะทางคอป.ก็ยังนะคะยังได้รับความร่วมมือเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอีกมากมายนะคะ นี่เห็นไหมเขาขอความร่วมมือเขาดึงนะคอป.นี่เขาจะดึงนู่นดึงนี่ดึงสารพัดหน่วยงานนะคะที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนหรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่เขาดึงมาหมดเลยแล้วก็มีการแถลงรายงานอะไรก็ไม่อะไรเห็นจนเห็นพ้องต้องกันและโอเคโอเคโอเคเขาก็เสนอมารัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์บอกไม่เอาเพราะในรายงานของคอป.นี่มันมีนปช.ผิดเต็มประตูเลยค่ะไม่เอานะเอาไว้ก่อน นอกจากนี้นะทางคอป.ก็ยังได้รับความร่วมมือเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกอีกมากมายนะคะแล้วก็ในครั้งนั้นกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตได้มีโอกาสเข้าพบกับท่านทั้งสองซึ่ง ก็จะมีคุณนิชาหิรัญบูรณะทุวธรรมนะคะเขียนเล่าประสบการณ์ตรงผ่าน Facebook ของเธอบอกว่าในครั้งนั้นนะคะกลุ่มญาติผู้เสียชีวิตได้มีโอกาสเข้าพบกับท่านทั้งสองซึ่งดิฉันเองก็ได้มีโอกาสเรียนท่านว่าการปรองดองสมานฉันท์ต้องการการยอมรับและก็การมีส่วนร่วมของประชาชนส่วนใหญ่ไม่เพียงแต่เหยื่อผู้ได้รับผลกระทบเท่านั้นจึงควรมีช่องทางหรือว่าพื้นที่ให้คนในสังคมได้แสดงออกนอกจากนี้ญาติของทุกฝ่ายต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องการความจริงและต้องการดำเนินการตามกระบวนยุติธรรม หลังจากพบกับพวกเราแล้วนะคะท่านโคฟี่อันนันต์และก็อดีตประธานาธิบดี อาติซารีนะคะก็มีกำหนดการเข้าพบนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์โดยทั้งสองท่านได้ยื่นข้อเสนอแนะแก่นายกรัฐมนตรีสรุปประเด็นดังสำคัญก็คือ โคฟี่กล่าวบอกว่านะคะนายโคฟี่กล่าวว่าทุกคนต้องการให้มีการเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็ช่องทางในการพูดคุยกันที่มีประสิทธิภาพโดยหวังว่ากระบวนการปรองดองนี้จะนำประเทศไทยไปสู่ความเป็นธรรมเจริญรุ่งเรืองและก็เป็นประชาธิปไตยที่ตั้งอยู่บนหลักนิติธรรมและก็การเคารพสิทธิมนุษยชนนี่คือข้อเสนอของนายโคฟี่นะส่วนอดีตประธานาธิบดีอาติซารีนะคะบอกว่าความปรองดองเป็นเรื่องของทุกคนและต้องอาศัยการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นทุกภาคส่วนในสังคมมาประกอบด้วยบนพื้นฐานข้อเท็จจริง หากย้อนเวลากลับไปนะคะนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการตามข้อเสนอดังกล่าวรวมถึงการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นตั้งแต่วันนั้นป่านนี้ความรู้สึกของผู้คน ฝ่ายต่างๆในสังคมคงบรรเทาคลี่คลายแล้วก็ไม่ต้องเดินมาถึงสถานการณ์ การเผชิญหน้ากันเช่นวันนี้เห็นไหม ตอนนั้นเขาไม่ฟังเขาไม่เอา ตอนนั้นคือไม่เอาใครจะแนะนำอะไรก็ไม่เอาแต่พอตอนนี้ก็ไปเชิญเข้ามา แล้วถ้าเข้ามาเขาแนะนำเหมือนเดิมจะทำไหมเนี่ย เหมือนกันนะคะเหมือนก็ไปเชิญฝ่ายค้งฝ่ายค้านฝ่ายอะไรที่ไม่เห็นด้วยบอกว่าให้มาคุยกันแต่ในเมื่อปัญหามันเกิดขึ้นจากพรบนิรโทษกรรม เขาก็บอกว่าถ้าจะคุยกันก็ได้เขายินดีจะมาคุยด้วยแต่ว่าให้หยุดร่างพรบนิรโทษกรรมไว้ก่อนอย่าเพิ่งเสนอเข้าวาระ อย่าเพิ่งรับร่างอย่าเพิ่งเสนอให้หยุดไว้ก่อนน่ะ คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกเอาไม่ได้แล้วค่ะเรื่องของสภาก็ต้องเดินต่อไปนะคะเราคุยกันก็มาคุยกันค่ะมึงจะบ้าไง ความขัดแย้งมันเกิดขึ้น จากกรณีพรบนิรโทษกรรม ในเมื่อความขัดแย้งเกิดจากกรณีนี้เกิดจากเรื่องนี้คุณก็ควรจะหยุดเรื่องนี้ไว้ก่อน เหมือนกันนะคะถ้าเราไปดูเกมกีฬา ถ้ากองเชียร์สองฝ่ายมันจะตีกันเพราะว่ามันไม่ชอบการตัดสินของกรรมการเนี่ย คุณต้องหยุดเกมไหมคุณต้องเบรกเกมกีฬาไว้ก่อนไหม แล้วมาเคลียร์ไหมถึงไม่หยุดมันต้องหยุดใช่ไหมเพราะว่ากองเชียร์ทั้งสองฝ่ายมันตะลุมบอลกันแล้วอะ แต่คุณยิ่งลักษณ์บอกอ๋อไม่หยุดค่ะกีฬาก็เล่นไปนะฮะไอ้ตีก็ตีกันไปค่ะ <laughs> เพราะดิฉันไม่อยู่ดิฉันไปให้อาหารวัว <laughs> อันนี้พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์แบบเอ็นดูนะเพราะแกแบบบริสุทธิ์อ่ะแกแบบไร้เดียงสานะแกน่ารักดีนะคะ ถึงวันนี้พฤติกรรมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์สะท้อนอาการของคนไม่กล้ายอมรับความจริงไม่กล้ายอมรับความอัปลักษณ์ของตนเองเหมือนแม่มดในนิทานที่พร่ำถามกระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีแซงถามซ้ำซากซ้ำแล้วซ้ำอีกกระจกมันก็ต้องบอกอ๋อเจ้านั่นแหละที่งามเลิศในปัตตภีเพราะไม่พูดอย่างนี้เจ้าจะตีกระจกข้าแตกอะไรประมาณนั้นนะจนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกใจตนเองโดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องนะ ส่องกระจกมันก็น่าจะเห็นตัวเองอยู่แล้วนะแต่เห็นแล้วก็แบบเข้าข้างตัวเองไง <laughs> ต้องถามว่านี่ <laughs> กระจกบอกมานะว่าฉันสวยไหม พูดได้ดีนะมึงพูดไม่ดีแตกนะกระจกบอกเพื่อความอยู่รอดกระจกก็บอกว่าอุ้ยงามเลิศในปัตตภีละจ้าก็ว่างั้น <laughs> กระจกก็รอดไปนะไม่แตกถ้ากระจกไม่พูดอย่างนั้นนะมีแตกนะคะมีแตก มีแตกมีเลือดด้วย อ่ะนะคะ หมดเวลาแล้วเหรอ หนูปาบอกจูจะไปดู วันนี้นะคะอาจารย์เปียกตาทิพย์น่าจะทำรายการอยู่มั้งเนาะ ก็เห็นไปอะไรนะบวชชีพราหมณ์ใช่ไหมคะก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อาจารย์เปียก ที่ดูดวงอ่ะนะคะสงสัยจะพา สมาชิกไปบวชชีพราหมณ์ใช่ไหม เอ๊ะวันนี้จะมีรายการหรือเปล่านะคะหนูปาบอกจูจะเข้าไปดูก่อนนะคะเข้าไปดูก่อน ถ้ามีรายการก็ต่อไปก็รับฟังนะคะรายการดูดวงกับอาจารย์เปียกตาทิพย์ นะจบแล้วก็เป็นรายการอ๋อวันนี้อาจารย์ไม่มานะครับเปิดเพลงตามปกติของทางสถานีเขาว่าอย่างนั้นโอเช่โอเช่นะวันนี้อาจารย์เปียกไม่มา เสร็จลาว <laughs> อาจารย์เปียกไม่มาเสร็จลาวนะคะแต่ก็ต้องเปิดเพลงไปนะคะช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนกันแล้วกันหนูปาบักจูก็หมดเวลาก็ต้องไปแล้วล่ะนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับฟังทุกช่วงรายการนะคะก็ฟังเพลงไปแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่าน ฝนก็มีนะคะมีตกบ้างไม่ตกบ้างบางพื้นที่ก็ตกบางพื้นที่ก็ไม่ตก บางพื้นที่ก็ตกชุกหนาแน่นบางพื้นที่ก็ตกไม่ชุกเท่าไหร่นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเหมือนหนูปาบักจูเนี่ย คือมันเหมือนกับแบบมันมีเชื้ออยู่แล้วอ่ะไม่ใช่เชื้อบ้านะ <laughs> มันมีเชื้ออยู่แล้วนะก็เป็นหวัดเจ็บคออะไรอยู่เงี้ยนะคะคือมันไม่หายขาดอ่ะคุณผู้ฟังไม่เป็นไรนะคะสู้ๆมีงานก็ทำไปนะไม่มีก็ทำ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับฟังทุกช่วงรายการหนูปาบักจูวันนี้ต้องไปแล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย ก็ขอให้ วันนี้เป็นวันแม่นะคะลูกๆทุกคนก็อย่าลืมคุณแม่นะคะหนูปาบักจูก็โทรแก๊ปไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละนะไป บอกให้น้องสาวบอกพี่ชายพี่สะใภ้ ก็ให้ กราบแม่แทนหน่อยหนูบอกปาบักจูก็ขอคุยกับแม่รักนะจุ๊บจุ๊บบอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะรักทุกวันแหละนะคะแต่เพียงแต่วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษอ่ะคือเขาเรียกว่าทำพิธีแบบเป็นทางการนะคะแบบเป็นทางการเป็นพิเศษหน่อยนะคะอ่ะใครก็อย่าลืมนะคะมีโอกาสพาแม่ไปทานอาหารไปทานอะไรทำอะไรให้แม่มีความสุขทำไปเถอะนะคะแล้วก็เราก็ทำทุกวันนะคะทำทุกวันใครมีโอกาสอยู่ใกล้แม่ก็ทำทุกวันหนูปาบักจูอยู่ห่างไกลก็ ไม่ได้ทำทุกวันแต่ว่าความรักมีให้ทุกวันนะมีให้ทุกวันรักแม่นะคะขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะหนูปาบักจู ไปละนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
รายการเล่าข่าวยามเช้ากับดีเจปลาพยูน พบกันทุกวัน 7:30 น.จนถึงเวลา 10 น.
สะกิดนิดสะกิดหน่อยพอหายคัน กับรายการเล่าข่าวยามเช้ากับดีเจปลาพยูน